ในโลกนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าสัตว์แปดขาหรือที่เรียกว่าแมงมุม ว่าแต่มันมาจากไหนกันล่ะ อาแรคนี บ้างก็เรียกอารักนีหรืออารักเน่ หญิงสาวที่อยู่ในอาณาจักรลิเดีย ประเทศตุรกีในปัจจุบัน นางอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งทำอาชีพเป็นช่างย้อมขนสัตว์ อาแรคนีมีความสามารถในการถักทอผ้าที่เลื่องชื่อ ผ้าและพรมที่นางถักอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเลิศเทียบเทียมกับระดับเทพเลยก็ว่าได้ โดยเริ่มแรก อาแรคนีเป็นหญิงสาวถ่อมตัวคนหนึ่ง แต่เมื่อเริ่มมีคนสรรเสริญ อาแรคนีเริ่มอวดดี และมักพูดว่าไม่มีใครสามารถทัดเทียมฝีมือการถักผ้าได้เท่านาง รวมถึงเทพีอาธีนา ซึ่งนอกจากจะเป็นเทพีแห่งสงครามและปัญญาแล้ว อาธีนายังเป็นเทพีแห่งการทอผ้าอีกด้วย จึงเป็นที่นับถือของชาวเมือง หลายครั้งที่ผู้คนมาจากต่างเมือง และเชยชมผลงานของอาแรคนีมักจะพูดว่า พรสวรรค์ของอาแรคนีถือเป็นของขวัญจากเทพีอาธีนา แต่ด้วยความยโสโอ้อวดของอาแรคนี นางจึงปฏิเสธแล้วบอกว่า ความสามารถทุกอย่างล้วนมาจากตัวนางเองทั้งหมด อาธีนาไม่ได้มีพระคุณอะไรทั้งนั้น เทพีอาธีนาซึ่งนั่งอยู่บัลลังก์บนเขาโอลิมปัส เมื่อได้ยินคำโอ้อวดดูหมิ่น จึงอยากลงมาสั่งสอนอาแรคนี นางจึงแปลงกายเป็นหญิงชรามาเยี่ยมอาแรคนีถึงที่ เมื่ออาธีนามาถึง ก็ได้ยินอาแรคนีพูดจาโอ้อวดอีกเช่นเคย อาธีนาในร่างของหญิงแก่จึงพูดเตือนว่าคำพูดเช่นนั้นเป็นการดูหมิ่นเทพเจ้า แต่ดูเหมือนว่าอาแรคนีนั้นไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังบอกอีกว่าความสามารถของนางนั้นมากกว่าเทพีอาธีนาเสียอีก อาธีนาจึงเผยร่างที่แท้จริงให้เห็น แต่อาแรคนีดูเหมือนจะไม่รู้สึกหวาดกลัวใดๆ อาธีนาได้ท้าอาแรคนีแข่งถักผ้า เพื่อวัดว่าใครคือคนที่ถักผ้าได้สวยที่สุด อาธีนาได้ถักผ้าเป็นลวดลายเหล่าทวยเทพและเทพีกรีกในแบบที่สวยงามและทรงเกียรติ ในขณะที่อาแรคนีก็ถักเป็นเหล่าทวยเทพเช่นเดียวกัน แต่เป็นภาพของเหล่าเทพที่โกรธเกรี้ยว ไร้ระเบียบ และใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นภาพปกติในปกรณัมกรีก ซึ่งผลงานของทั้งสองนั้นทำออกมาได้สวยงามทั้งคู่ อาธีนาโกรธมากที่อาแรคนีทอผ้าออกมาในภาพที่ดูหมิ่นเทพ แม้จะเป็นภาพที่สวยงามขนาดไหนก็ตาม นางจึงฉีกผ้าที่อาแรคนีทอทิ้งทั้งหมด และเอากระสวยทอผ้าฟาดไปที่อาแรคนี ด้วยความโกรธ อาธีนาจึงสาปให้อาแรคนีกลายเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการถักทอใย จากนั้นอาแรคนีก็ได้กลายเป็นแมงมุมตัวแรกของโลก บางตำนานกล่าวว่า หลังจากที่อาธีนาฉีกผลงานของอาแรคนีและทุบตีเธอด้วยกระสวยทอผ้า ด้วยความโกรธและความกลัว อาแรคนีจึงตัดสินใจแขวนคอตัวเอง อาธีนาเกิดความสงสาร จึงยกเธอลงจากบ่วงที่รัดคอ และเปลี่ยนให้อาแรคนีกลายเป็นแมงมุมในที่สุด พร้อมกับเหลือความสามารถประจำตัวไว้กับนาง นั่นก็คือ การถักทอ ดังนั้นจากชื่อของอาแรคนีจึงได้เป็นรากศัพท์ต่างๆ ในกลุ่มภาษาตะวันตกที่เกี่ยวข้องกับแมงมุม เช่นในภาษาอังกฤษคำว่า arachnophobia ซึ่งแปลว่าโรคกลัวแมงมุม หรือในภาษาสเปนคำว่า araña ที่แปลว่าแมงมุมนั่นเองค่ะ